มาติดตามข่าวคราวแวดวงกีฬาในต่างประเทศกันบ้างนะครับ โดยเป็นความเคลื่อนไหวของแกเร็ธ เบล อดีตมิดฟิลด์ริมเส้นของท็อตแนมฮอสเปอร์และเรอัลมาดริดในวัย สามสิบสาม ปี ที่เจ้าตัวเพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดได้เพียง สอง สัปดาห์ ล่าสุดนะครับ เจ้าตัวได้มีการโพสต์อัปเดตชีวิตผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัว โดยระบุว่าเจ้าตัวเนี่ยเตรียมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟในรายการ เอ ที แอนด์ ที Pebble Beach Pro-Am สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นที่ Pebble Beach รัฐแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกาโดยรายการนี้จะแข่งขันกันในช่วงระหว่างวันที่ สองถึงห้า กุมภาพันธ์นี้ โดยต้องบอกว่ารายการนี้มีนักกอล์ฟมืออาชีพลงแข่งขันมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน ซึ่งรวมถึงแมตต์ ฟิตซ์แพทริก แชมป์ ยู เอส Open รวมถึงจอร์แดน สปีดและลุค โดนัลด์ สำหรับแกเร็ธ เบลและการเล่นกอล์ฟนั้นก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกที่เจ้าตัวเนี่ยทำมาตั้งแต่ยังค้าแข้งกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด แม้ตอนนี้จะไม่ได้อยู่ในสถานะนักฟุตบอลแล้ว แต่อดีตกัปตันทีมชาติเวลส์ก็นับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงมากที่สุดคนหนึ่ง โดยเฉพาะกับสโมสรเรอัลมาดริดที่เขาเนี่ยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปทั้งหมด ห้า สมัย แชมป์ลาลีกาลีกสเปน สาม สมัย และแชมป์สโมสรโลกอีก สี่ สมัย และผลงานกับทีมชาติเวลส์ล่าสุดก็มีส่วนสำคัญในการพาเวลกลับไปเล่นในฟุตบอลโลกได้เป็นหนแรกในรอบ หกสิบสี่ ปีอีกด้วย เดี๋ยวคงต้องมาติดตามกันต่อนะครับว่าในเส้นทางการเป็นโปรกอล์ฟของแกเร็ธ เบลจะเป็นอย่างไร หากมีข่าวคราวนั้นก็จะนำมาฝากกับเพื่อนๆ FM เก้าสิบเอ็ด Trafficpro ต่อไปครับ